สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tasty Food อีกแล้วนะคะ วันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ มีคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะคะ พร้อมที่จะดูคลิปกันหรือยัง ถ้าพร้อมที่จะดูคลิปกันแล้ว ไปดูคลิปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางพาทุกๆคนไปร้านอาหารบุฟเฟ่ในประเทศเยอรมนีนะคะ อยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วค่ะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ในประเทศเยอรมนีที่ราคาไม่แพง ตกหัวละประมาณ 700 กว่าบาท เริ่มด้วยอาหารเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีสลัดนะคะ สลัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเขือเทศแตงกวาแบบนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นชีสแล้วก็มะเขือเทศ อันนี้เป็นปูอัดกุ้งตัวเล็กๆนะคะ ใส่ใน vinegar ค่ะ dressing รสชาติอร่อยค่ะ ทานแล้วประทับใจมากๆค่ะ นี่คือสลัดผักรวมนะคะ เป็นผักกาดแก้ว เปปริก้า ข้าวโพด ถั่วแดง โอลิฟ แยกน้ำสลัดนะคะ สามารถเลือกทานได้ว่าชอบน้ำสลัดแบบไหนค่ะ เมนูนี้พลาดไม่ได้ค่ะ โปรดปรานมากๆ กุ้งผัดเกลือพริกไทยดำค่ะ รสชาติสุดยอด หนีไม่พ้นแกงไก่บ้านเราค่ะ ใส่เห็ดแชมปิญองและใส่ถั่วแขกนะคะ รสชาติไม่เผ็ดมากค่ะ เพราะเป็นร้านอาหารจีนและทำให้คนเยอรมันทาน ถาดนี้เป็นหมูนะคะ หมูผัดกับแครอทใส่หอมใหญ่ ใส่น้ำมันหอยด้วย อันนี้เป็นเนื้อผัดนะคะ เนื้อผัดยังเป็นแครอทและยังเป็นถั่วแขกเหมือนเดิมค่ะ นี่จะคล้ายๆถาดที่แล้วแต่ว่ารสชาติเผ็ดมากกว่า รสชาติเข้มข้นมากกว่าค่ะ เนื้อผัดน้ำมันหอยใส่เปปริก้าและใส่หอมใหญ่ พริกไทยดำอันนี้คือสุดยอดเหมือนกันค่ะ เห็ดแชมปิญองผัดน้ำมันหอยใส่ผักนิดหน่อยนะคะ รสชาติอันนี้คนเยอรมันชอบมาก ผัดผักค่ะ ผัดผักรวมมิตร รสชาติดีเหมือนกันค่ะ เข้มข้น ต่อมาเป็นหมี่ซั่วหรือหมี่เหลืองผัดกับผักนะคะ บุฟเฟ่เอเชียต้องมีข้าวแน่นอนค่ะ ซอสจะมีให้เลือก 3 อย่างนะคะ ไว้กินกับพวกเป็ดทอด ไก่ทอด แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดค่ะ อาหารเล็กน้ำย่อยผ่านไปแล้ว อาหารหลักผ่านไปแล้ว ตอนนี้เป็นของหวานนะคะ ทุกๆคนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ นี่คืออาหารจานแรกที่เราตักมาค่ะ เป็นซูชิอยู่อีกเคาน์เตอร์หนึ่งเราถ่ายไปไม่ถึงนะคะ คลิปจบลงแล้ว ถ้าชอบกรุณากดไลค์ กด Subscribe ถ้าชอบมากๆก็แชร์ให้เพื่อนๆของทุกๆคนได้ดูด้วยนะคะว่าคลิปของเราเป็นยังไง สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ